นะครับ นี่ก็คือ Battlefield 3 เป็นตัวเบต้า กว่าที่กูจะได้เล่นนี่ก็คือแบบเหนื่อยนะ ก็ขอเอาไว้คุ้มซะหน่อย มา อ้าวเชี่ยมาถึงก็แพ้เลย กูงงนะเนี่ย ยังไม่ทันได้เล่นเชี่ยเลยเลยครับ 0-0-0 ครับ แล้วก็แพ้เลยครับ กูก็ไม่เข้าใจนะว่าแพ้ยังไง กูยังไม่ได้เล่นเลยเลย อ้าว additional point 200 EXP ฟรีซะงั้น เอาล่ะ ถ้าเทียบกับ Battlefield 2 นะครับ เกมอันนี้ก็ next round 30 sec Battlefield 3 ภาพสวยกว่าเยอะ ระบบต่างกันเยอะ แล้วก็บ้านพังง่ายมากครับผม อ่ะ ไม่ง่ายสิ พังยากกว่าในไอ้นี่Bad Company 2 เยอะ เพราะว่าระบบฟิสิกส์เหมือนจริงขึ้นนะครับ อาวุธต่างๆ ถ้าเป็นระเบิดอย่าง RPG อะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงปะทะนะว่าจะระเบิดแค่ไหน มาเล่นกันดีกว่า Customize นะครับผม ผมจะเลือก Class Engineer นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอาวุธอย่าง M4A1 ไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรทั้งสิ้น Secondary ก็ M9 แล้วก็ Swarm Prepare to Kit แล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น Deploy เลย ปล่อยตัว Get ready ผมจะเข้าไปปรับใน Option นะครับผม วิดีโอทุกอย่างปรับเป็น low หมดเลย โอเค อ้าว เกมเริ่มแล้วนี่ว่าก็ลืมเว้ย มอนิเตอร์เบลอยุยนี่นะครับ สำหรับตัวนี้ผมใช้ M41 นะครับผม ความสามารถอาวุธก็ไม่ได้เจ๋งอะไรมากนักหรอก แต่มันก็เป็นอาวุธต้นที่ดีอะนะ เพราะว่า เจ้าปืนเนี้ยมันนิ่งดี โอ้ยปีนไม่ขึ้น ต้นไม้แม่งพวกรื้อแล้วอะยิงอะไรมึงวะเจอเป้าหมายแล้ว เพื่อนเคลียร์ทางให้กูด้วย
Be advised, the charge has been planted. Over.
นี่เห็นไหมครับ เพราะว่าอาวุธอย่างระเบิดนั้นต่อให้ยิงโดนบ้านนะครับ อ้าว ชิบหายเชียพวกทักเอ็ม แหลกเลยมึง โวยทอกมากโอ้ย
Be advised, the enemy has defused the charge. Charge, over.
แล้วเกมนี้นะครับจะมีเป็นบั๊กอยู่สักพักหนึ่งด้วย กูตายแล้วครับ เห็นไหมครับว่าตายง่ายมากเกมนี้ โดน C7US จากไหนวะยังงงอยู่เลย แป๊บหนึ่งนะครับยกเลิกการบันทึกสักครู่กลับมาบันทึกอีกรอบEngineer ต่อ คลาสอื่นกูเล่นไม่เก่งนะครับ Engineer เนี่ยเล่นง่ายสุดละ เฮ้ย อะไรวะ ดากูนอฟไอ้สัตว์ ไม่ให้กูขยับเลยนี่วะ ได้ล่อมาเกิดหน้ากูอย่างเงี้ยมามึงดากูนอฟกู M110 มอดซีโร่เว้ย ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะ
Be advised, we've taken out the objective. Over.
นี่นะครับเวลานอน นี่คือกิริยาเวลาเราคลานนะครับผมบางเกมคือปืนนิ่งๆเกมนี้เราขยับทั้งมือทั้งปืนนะครับ โดยตอนนี้เครื่องของผมใช้การ์ดอุ้ย เชี่ย นั่นไงโดน SVD อีกแล้ว เครื่องของผมนะครับใช้การ์ดจอแบบ GeForce 9500 GT นะครับ ส่วนระบบ CPU ก็เป็น AMD Core 2 Duo 2.8 GHz เป็น AMD นะครับ 2 หัว แล้วก็มีอะไรกัน แรม 4 3 จิกนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ Windows 7 32 บิต แรมมันจะรันได้แค่3 จิกเท่านั้นต่อให้ใส่ไป4 ซึ่งผมใส่ไป4นะครับผม รันได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็เซ็งเหมือนกัน ทำไมมึงวิ่งจมดินงั้นน่ะเนี่ยคือบั๊กนะครับผมเนื่องจากเป็นตัวเบต้ามีบั๊กเยอะพอสมควร โดนนัดเดียวครับเลือดเหลือ 24% นะครับ เชี่ยมาล่อ RPG เลยกูก็จัดให้ กูจัดให้เย่ล็อก เฮ้ยเปิดไฟฉายเข้ามางี้กูแสบตาเว้ย กด F ใช้มีดนะครับผม นี่ครับก็คือเราฆ่าคนได้1คนนะครับ ขึ้นว่า take down นะครับผม กูก็โดนมันฆ่ากลับนะครับ โดนลูกซองนะเดียวตาย ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรลูกซองไงมันก็แรงกว่าอยู่แล้วอะ ผมปรับกราฟิกให้ low ทั้งหมดแล้วก็คุณภาพของกราฟิกค่อนข้าง กากบารมนะครับ ดังนั้นก็ M37 IAR Heavy Barrel อ้าวมาเป็น support บ้าง ปรับทุกอย่างให้เข้ากันกากบารมนะครับกราฟิก ไม่งั้นผมจะเล่นแบบ frame rate ประมาณ 20เงี้ยไม่ได้ ถ้าเกิดอย่างนั้น frame rate ที่ได้ก็จะประมาณ ก็ต่ำนะ 17-18 frame rate ต่อวิครับ อันนี้ผมได้ถ้าเกิดดูจากโปรแกรม Fraps ที่กำลังบันทึกอยู่ก็ได้ประมาณ 25 frame rate ต่อวิ แล้วปืนนี้นะครับเอ้ยเกมนี้อุปกรณ์ที่ติด ขาตั้ง คลิกขวาทีเดียวจะเป็นการขาตั้งแล้วก็ล็อกนะครับคลิกซ้ายค้างจะเป็นการเล็ง จากนั้นปืนจะนิ่งจนน่าเกลียด ในระหว่างที่เรากดเล็งนี้นะครับเราจะเคลื่อนไหวได้เหมือนเดิมแต่ถ้าทีนี้เคลื่อนไหวจะเก็บขาตั้ง ซึ่งถ้าเราไม่ได้อยู่บนเขตที่มีอุปกรณ์กำบังนะครับ ต่อให้ยกเล็งยังไงก็ตาม มันก็จะ กดทีเดียวหรือกดค้างออก มันก็จะไม่กางขาตั้งให้นะครับแต่ถ้าเรากดนอน กดทีเดียวกางขาตั้งให้นะครับ แล้วกดเล็งเข้าไปอีกทีปืนจะแม่นมากนิ่งมาก มันจะเปิดไฟฉายทำไมเนี่ย โคตรรำคาญเลยนะรู้ปะ เอากระสุนไป
Here's your ammo. Pick it up.
นี่ UMP นี่ว่ะ
Charge has been armed.
อะไรวะเนี่ย UMP 45เป็นคนเบา ตายแหละอะไรวะ โว้ AK74M ซึ่งในระบบ beta นะครับผมเปิดให้เล่นฟรี ขอย้ำว่าฟรีนะครับผม สามารถเล่นได้ถึง 10 ตุลาคมนี้ ซึ่งถ้าถามว่านานไหมก็ผมว่านานนะ ให้ลองระบบอะสุดยอดเลย นี่ผมเล่นคลาส Assault นะครับ เป็นหรือหมอแหละ Medic ในภาค 2 ภาค 3 จะเปลี่ยนชื่อคลาสซะส่วนมากนะครับผม ดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะครับ ว่าถ้าเกิดจะเล่นแรกๆก็งงหน่อย แต่ว่าผมไม่งง เพราะว่าผมภาค 2 ผมไม่ค่อยชอบ ไม่ได้ติดตามอะว่างั้นเถอะ อุ้ยเพื่อนกู เชี่ย SV98 พ่อมึง ตายไปเฮีย สภาพนี้มึงจะเล่น SV ก่อนวะ ไปฉายกูรำคาญโว้ว อุ้ย RPG โว้ว กลัว อะไรวะ มึงไม่ให้กูออกเลยโอ้ย
ครับผม
อ่ะชิบหายเลย เมื่อกี้ไม่น่าปาระเบิดอะเสียเวลาชิบหาย กูเข้าไปนะครับ 1-6 นะครับผมเกมนี้ ถ้าคุณคิดว่าผมกากแล้วก็คุณลองเล่นด้วย ไม่เป็นไรเกมนี้มันเปิดฟรีเล่น
Charge has been armed.
ถ้าอยากจะรู้ว่าเล่นยากไหมลองเล่นเลยเพ่สะใจจอด ผมชอบคลาส Engineer ที่สุดแล้วแหละ นี่คือผมปรับกราฟิก low แล้วนะ ภาพยังสวยจอดเลยอะ เสียเวลาชิบหายแล้วมันจะเล่น SV98 ทำไมยังงงอยู่เลยตะกี้
Be advised, we have neutralized both objectives.
โว้
Repeat, we have taken the base. Over.
เกมนี้นะปืนเหมือน Battlefield 2 เดะเลยครับถ้าไม่เล็งยิงแทบไม่โดนนะครับ ถือว่าเป็นความจริงนะครับผมเพราะคุณก็เป็นทหารธรรมดาเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเป็นยอดมนุษย์ยิงปืนแม่นมาจากไหนแบบใน Point Blank นะครับ ซึ่งผมว่าเกมนี้มันหยดจริงๆเลย
Good, move up, move up.
Incoming ยิงจากไหนกันวะ ยิงมาลงส่งแล้วครับเกมนี้
Charge is armed. I repeat, charge is armed.
โอ้ยโอ้ย อ่ะจากไหนวะ ว้าวกูงง <laughs> โอ้ย AK ติดกล้องนี่น่าอะไรยิงไกลจังเลย โอ้ยไปกันต่อเลยครับเล่นคลาสนี้แหละมันที่สุดแล้ว Engineer โอ้ยเกิดข้างในเมืองแล้วก็เกิดในต่างรถไฟแล้วล็อกกันไปกันเถอะ ถ้าเกิดมีคำหยาบหลุดมาบ้างนะครับเพราะผมก็ เกลียร์นิดหน่อยนะ ปึ๊บ In the moon. Goodbye my love. I saw something man. Goodbye my love. กูเห็นมึงแล้ว ไม่ใช่คนที่มีกระสุนระเบิดคนเดียวนะ เห็นไหมครับเกมนี้กระสุนระเบิดบิน บินก็คือบินอ่ะเห็นเป็นไฟอ่ะ
Be advised, charge has been set. Over. Over.
หมด
Be advised, both objectives have been neutralized. We've taken the base. Over, over.
ถามว่าทำไมผมโผล่อย่างนี้แสดงว่าผมจะตายนะครับ กูยิงสดๆนี่เลยมา ถามยิงเหอะจะเปิดไฟฉายกันทำไม ในนี้ไม่ได้มืดขนาดนั้น เอื้อ น่าเสียดาย28โอ้หน้ามืดเลย ไปกันต่อนะครับผมชีวิตเราไม่หยุดแค่นี้ Customize Assault หรือว่า Engineer ต่อละมันเดอาวุธมันเยอะ นี่คือผมไม่ผิดหวังเลยนะที่ว่าปรับภาพโลได้ขนาดนี้ ด่านนี้ค่อนข้างจะยาวนะครับ อุ้ยแสบตา ถ้าออกมายันข้างนอกเมืองนะครับผมเขตขัดประตูเยอะมาก ก็ลำบากหน่อย
Be advised, charge has been set over, set over.
ตกใจ อุ้ยมันขึ้นมาข้างหลังเลยเว้ย ตายกันหมดทีเดียว ล็อกเลยทีเดียวครับผม เอาหมอ กูรักหมอเลยอ่ะ หมอเฝ้าให้หน่อย
Be advised, the charge has been planted,
เอาละ
over, over.
ดีใจที่มีหมออยู่ด้วยกันก็วันเนี้ย ยิงกันให้โลกแตก กูมีระเบิดเสริมให้ เฮ้ย ตอนไหน เอาไปกิน เอานิดๆหน่อยๆหมอไหวนะหมอ วีหมอทิ้งกูแล้วอะ ก็ไปสิหมอไม่อยู่ เอ้า สถานะคือผู้ชนะครับผมทีมชนะ ว้าวโคตรล็อกเลย29เซ็ง เล่นเมื่อเช้าที่1ได้ไงวะยังงงอยู่ นี่คือสรุปคะแนนบวกนะครับบวกของหมอ บวกอันนี้ โอ้ย บวกว้าว last ribbon last winner ribbon เย้บวก 1,386 คะแนน ก็ นี่คือคร่าวๆกับ Battlefield 3 นะครับ ก็สนุกอะพูดจริงๆจากใจเลย ก็ขอจบการ cast ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ สำหรับผมที่ 12 นะครับ ชื่ออาคาริอความาริน ก็ ถ้าใช้จริงๆผมชื่อเนี่ยนะเอาจะเป็นชื่ออย่างอ้ำ34645มากกว่า ถ้าเจอกันใน Battlefield 3 Beta นะครับ ก็ทักกันได้นะครับผม ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ ขอสวัสดีกันแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ลืมเครดิต by อาคาริอความารินมิซุนาชิอ้ำ34645หรือนาวุฒิวงศ์ทองดีนะครับ สวัสดีครับ